รักลงตัวสุดๆส่องหกคู่รักดาราพร้อมใช้ชีวิตคู่แล้ว รักลงตัวสุดๆส่องหกคู่รักดาราพร้อมใช้ชีวิตคู่แล้วบางคู่คบหากันมานานจนมีเรือหอสร้างอนาคตกันไว้เป็นที่เรียบร้อยก็มีแต่งงานนี้จะมีใครบ้างมารับชมกันเลยค่ะ หกชิน ลินลี่ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่หวานและน่ารักสุดๆสำหรับคู่ของนักร้องสายแดนและนักแสดงหนุ่มชินชินวุฒิและดาราสาวมากความสามารถลินลี่พันธิลาที่คบหาดูใจกันมานาน แปด ปีแต่ความรักยังหวานฉ่ำสุดๆถึงขนาดเผยภาพบ้านหลังโตที่ฝ่ายชายตั้งใจให้เป็นของขวัญวันครบรอบแถมยังบ่งบอกได้ถึง plan ในอนาคตที่ทั้งคู่จะใช้ชีวิตร่วมกันอีกด้วยเห็นแล้วก็ปลื้มปริ่มแทนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ห้า ยี่ โบกี้ นักร้องสาวสุด fierce อย่างสาวโบบี้ไหลอ้อนที่ตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มีคนให้ความสนใจสุดๆรวมไปถึงเรื่องความรักของเธอกับหนุ่มนอกวงการอย่างยี่ชยปันที่คบหากันมานานถึงห้าปีและความรักก็ไปได้ดีมากๆถึงขั้นที่สาวโบกี้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า happy กับความรักครั้งนี้พร้อมฝากไปถึงแฟนหนุ่มว่าอยากแต่งงานแล้วเลยทีเดียว เรียกได้ว่าพร้อมเต็มเปี่ยมที่จะมีกันและกันในชีวิตไปอีกนานๆแล้วล่ะค่ะ สี่บอมใบเฟิร์นคู่รักสายเรียบง่ายที่ประกาศเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปแบบสายฟ้าแลบทั้งที่คบหากันได้เพียงไม่กี่เดือนด้วยเหตุผลที่ว่ารักลงตัวมากจนพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วซึ่งเรื่องทั้งคู่ก็มองว่าเวลาไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรื่องนี้เลยสักนิดเพราะทั้งคู่อยู่ในวัยที่พร้อมทั้งสองคนและมองอนาคตไปในทางเดียวกันในขณะที่ตอนนี้ก็เปิดบ้านใหม่เข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนแต่งแล้วเรียบร้อย ส่วนเรื่อง plan งานแต่งจะเป็นอย่างไรจะมาอัปเดตให้ทราบๆเรื่อยๆนั่นเอง สามหมาก คิมเบอร์ลี่ คู่รักพระนางที่ตอนนี้นั่งเก้าอี้เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้วหลังจากที่ขอแต่งงานกันสุดโรแมนติกไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนวลเทมัสตอนนี้ตอนนี้ทั้งคู่ก็ happy กับความสัมพันธ์ตอนนี้สุดๆแถมยังเซอร์ไพรส์กับระยะเวลาเก้าปีที่คบกันมามากๆเพราะเวลาผ่านไปเร็วจะทั้งคู่แทบไม่รู้ตัว ซึ่งตอนนี้ plan งานแต่งที่ดูกันไว้ก็คงจะได้เห็นกันในปลายปีหน้าอย่างแน่นอนถึงตอนนี้ก็คงจะได้รับความยินดีจากทุกๆคนอย่างล้นหลามเลยทีเดียว สอง ณเดชน์ ยาย่า อีกคู่หนึ่งที่รู้จักและสานสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปีอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะและนางเอกสาวยาย่าอุรัสยาที่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเพื่อนรักคิมเบอร์ลี่บ่อยๆว่ายินดีด้วยมากๆกับแลพลแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในขณะที่คู่ของเธอเอง เธอก็แย้มตลอดว่าตอนนี้ความรัก happy และพร้อมสุดๆที่จะเป็นเจ้าสาวตามเพื่อนไปแต่จะเมื่อไหร่ยังไงก็แล้วแต่ฝ่ายชายจะขอแต่อย่างไรทั้งคู่ก็ได้มีการคุยกันคุยกันไว้ถึงเรื่องนี้มากขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ หนึ่งแดน แพตตี้ คู่รักมาราธอนอีกหนึ่งคู่ของการที่หลายคนรอคอยและจับตามองมาตลอดว่าจะถึงคิวของคู่นี้เมื่อไหร่สำหรับนักร้องชื่อดังแดนวรเวทและนางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลินที่ความรักของทั้งคู่ก็เดินทางยาวนานเป็นสิบกว่าปีแล้วในตอนแรกที่ไร้ plan แต่งและมีข่าวลือเลิกราออกมาบ่อยๆจนหลายคนแอบเป็นห่วงแต่ล่าสุดหนุ่มแดนก็ตัดสินใจคุกเข่าของสาวแพตตี้แต่งงานในที่สุดและยังมาอวดโมเมนต์หวานๆหลังขอแต่งงานให้ได้อิจฉากันรัวๆออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ยินดีด้วยมากๆเช่นกันค่ะ เรียบเรียง siamnews โชครถแห่ปลื้มไถ่ที่ล้างหนี้ให้ครอบครัวสำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องชื่อดังที่ได้มีประเด็นเกิดขึ้นอย่างร้อนระอุซึ่งหลังจากที่โชครถแห่พร้อมกับนัทจุฑารัตน์ภรรยามาเปิดใจปลดร่าต่างๆในรายการโหนกระแสพร้อมเผชิญหน้ากับบอลเชิญยิ้ม และผู้จัดการส่วนตัวครั้งแรกต้องบอกว่าหลังจบรายการนั้นเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากหลังจากใช้พรสวรรค์ในการร้องเพลงจนสามารถสร้างอาชีพให้ตัวเองได้ทำให้ชีวิตนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่ เปลี่ยนไปทันตาเห็นจนมาเกิดเรื่องราวในชีวิตที่มีปัญหากับบอลเชิญยิ้มกระทั่งจบดราม่าลงไปได้ด้วยดีล่าสุดโชครถแห่ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นกับพ่อและแม่ของตัวเองพร้อมนัดภรรยาสาวที่กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด ถือโฉนดที่ดินสองแปลงด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มทั้งสี่คนเป็นภาพที่ดูแลอบอุ่นใจโดยระบุข้อความว่าวันนี้เป็นวันที่ผมและนัสดีใจที่สุดเพราะไถ่ที่ให้ครอบครัวสำเร็จหมดหนี้หมดสินแล้วครับที่ผ่านมาพวกเราอาจเคยทำตัวไม่น่ารักและทำแม่เสียใจ แต่จากวันนี้จะเป็นลูกที่แม่ภูมิใจที่สุดรักพ่อกับแม่นะครับหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews เต๋าทีวีพูลซัดแม่น้องอิงฟ้าหลังแม่ไม่พอใจลูกสาวได้ที่สองขึ้นเวทีถอดสายสะพาย เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอยู่ไม่น้อยสำหรับหนูน้อยกล้วยไข่ที่ จังหวัด กำแพงเพชรหลังมีผู้ปกครองคนหนึ่งไม่พอใจที่ลูกสาวตัวเองไม่ชนะเลิศเรื่องราวเป็นมาอย่างไร ทีมข่าวบันเทิงสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายจังหวัดกำแพงเพชรจัดงานประกวดหนูน้อยกล้วยไข่ในงานสารไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงผลการประกวดปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศตกเป็นของหมายเลขที่สิบเจ็ด ด ย ซินิต้าเฮกิล่าหรือน้องกีว่าส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขเก้า ด ย ริทยารักษ์พ่วงหรือน้องอิงฟ้าแม่อิงฟ้าขึ้นบนเวที ขอคืนสายสะพายและรางวัลเพราะไม่พอใจหลังจากนั้นเจ้าตัวมีการโพสต์อ้างลูกสาวร้องให้เสียใจมากถามว่าทำไมหนูไม่ได้หนูทำผิดตรงไหนพร้อมบอกที่ผ่านมาตนพาลูกสาวประกวดมาแล้วกว่า สี่สิบ เวทีไม่เคยเจออะไรแบบนี้ส่วนสาเหตุที่เธอไม่พอใจเพราะเชื่อว่ามีการล็อกผลเมื่อไปขอดูคะแนนกรรมการก็ไม่ให้ดูซ้ำเด็กที่ชนะเลิศก็มีการทำทรงผมที่ไม่ตรงกับกติกาทรงฟาร่าเธอยังให้สัมภาษณ์ภายหลังบอกเหตุผลว่าลูกสาวเธอน่าชนะเพราะบุคลิกดีตอบคำถามดีเมื่อเทียบกับเด็กอีกคน โดยลูกสาวเธอได้คำถามว่ากล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีอะไร ลูกสาวตอบว่ากล้วยไข่เมืองกำแพงมีสีเหลืองค่ะและทุกๆท่านทราบไหมคะว่ากล้วยไข่เป็น จี ไอ ของกำแพงเพชรมีพื้นที่ปลูกกล้วยไข่กว่า สองพันสองร้อยสิบสาม ไร่พื้นที่ปลูกกส่วนใหญ่อยู่อำเภอเมืองกำแพงเพชรกล้วยไข่สามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่างเช่นทำขนมทำอาหารวิจัยพัฒนาในรูปแบบอาหารเสริมหรือยารักษาโรคในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรและเศรษฐกิจย่ำแย่ลงเยอะมากน้องอิงฟ้าอยากให้ทุกท่านสนับสนุนการรับซื้อผลผลิตกล้วยไข่ของเกษตรกรส่งเสริมการตลาด หาสนับสนุนด้านโลจิสติกเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป Good Evening The Twist Warm Welcome to สารไทยกล้วยไข่ Festival
I'd like you to the festival. A smile of happiness. New normal, new way of journey.
เมืองคนแกร่งแหล่งกล้วยไข่ก้าวไกลสู่ตลาดโลกขอบคุณค่ะขณะที่เด็กอีกคนได้คำถามว่าถ้าเห็นคนที่เขาชอบติดเกมหรือว่าติดโทรศัพท์หนูจะบอกเขาว่ายังไงคำตอบของเธอคือห้ามดูเยอะค่ะเดี๋ยวตาบอดเพราะว่าเดี๋ยวตาช้ำแล้วก็ตาไม่สวย เธอยังอ้างว่าตอนประกาศผลมีคนโห่และมีกรรมการรวมถึงผู้ปกครองบางส่วนก็รู้สึกไม่พอใจเช่นกัน ด้านแม่น้องกีว่าให้สัมภาษณ์ระบุว่าไม่คิดว่าลูกจะได้ที่หนึ่งพามาประกวดเพราะลูกอยากใส่ชุดสวยๆยันไม่เคยรู้จักกรรมการเพิ่งมาอยู่กำแพงเพชรได้ห้าปีเดินทางบางทียังหลงส่วนเรื่องทรงผมเจ้าตัวบอกทาง organize ได้ปรึกษาว่าจะทำทรงอะไรให้ผู้ปกครองเสนอแต่ก็ไม่มีคนเสนอ organize เลยขอความร่วมมือเป็นทรงฟาร่าเพื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ไม่ได้กฎเกณฑ์และที่ตนไม่ทำทรงดังกล่าวเพระทำแล้วไม่เข้าแม้จะลองใส่วิกแล้วด้านหนึ่งในกรรมการดวงตาคำพรมระบุว่าการประกวดมีกรรมการห้าคนเกณฑ์การตัดสินมีหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม แบ่งเป็นสี่หัวข้อหัวข้อละยี่สิบห้าคะแนนมีทั้งปฏิภาณไหวพริบการเดินการตอบคำถามบุคลิกภาพไม่รู้ว่าคนอื่นให้คะแนนอย่างไรแต่ตนลงคะแนนเลือกอิงฟ้าเพราะคิดว่าเหมาะสมสำหรับกติกาเจ้าตัวระบุเด็กๆต้องใส่ชุดชาวสวนส่วนทรงผมไม่ได้บังคับซึ่งตนเครียดเหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะความจริงควรตรวจสอบได้เนื่อง น้องกีว่า ล่าสุดหลังประเด็นดราม่าเต๋าทีวีพูดก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ระบุว่าคุณเต๋าบอกว่าน้องกีว่าก็ตอบตรงคำถามนะเราอย่านึกว่าการตอบคำถามจะต้องอ้อมโลกอ้อมเข้าพระวิหารจะเป็นการตอบที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนทางด้านแม่ของน้องอิงฟ้าแม่ทำอย่างนี้ก็เหมือนกับฉีกหน้าทางจังหวัดเขาแล้วอันนี้พี่เต๋าพูดในฐานะคนส่งนางงานนะคะการตอบคำถามมันต้องตอบให้ตรงคำถามเช่นเขาถามว่ากล้วยไข่สีอะไรสีเหลืองค่ะรสชาติอร่อยค่ะขอบคุณค่ะแค่นั้นพอการที่น้องตอบเกินไปอย่างนั้นเหมือนเป็นการสอนหนังสือค่ะคุณแม่แล้วอีกอย่างคนหนึ่งทำไมเขาได้ เขาถามว่าถ้าเจอเพื่อนที่ติดเกมจะทำยังไงเล่นมากตาจะบออดก็ถูกไงเล่นมากตาจะมีระบบประสาทอตาเขาตอบคำอกรรมการเขาชอบขำเขาไม่ชอบวิชาการเด็กประกวดเด็กแล้วต่อไปจะไปเวทีไหนเขาก็ไม่ให้เข้าอย่างนี้เพราะเขากลัวคุณแม่ขึ้นไปอาละวาดดิฉันนั่งฟังคำตอบดิฉันมองว่ามันไม่ตรงคำถาม คลิป ทวงบัลลังก์บีน้ำทิพย์อวดความแป๊ะปังแซ่บไปทั้งเกาะสมุย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกคุณภาพที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปีสำหรับสาวบีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์สาวเก่งสุดมั่นที่ทำมาแล้วแทบทุกบทบาทในวงการบันเทิงกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่แม้เวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแต่บีไม่เคยหายจากหน้าจอไปนานจนทำให้แฟนๆคิดถึงจนมากเกินไปยังมีผลงานออกมาให้ชมอย่างต่อเนื่อง ยิ่งนานวันความเผ็ดยิ่งไม่เคยแผ่วแถมยังแซ่บขึ้นทวีคูณกันไปเลยสำหรับนางแบบนักแสดงตัวแม่ อย่างสาวบีน้ำทิพย์ในวัย สามสิบเก้า ปีล่าสุดเจ้าตัวขอเคลียร์งานต่างๆเพื่อจัดทริปไปพักผ่อนยังเกาะสมุยงานนี้สาวบีน้ำทิพย์ก็ไม่พลาดจัดเต็มชุดว่ายน้ำไปใส่เพื่อโชว์ความแซ่บออกมามาให้แฟนคลับได้ชมกันแน่นอน ล่าสุดสาวบีได้โพสต์ภาพสุดแซ่บกำลังใส่ชุดว่ายน้ำสีชมพูสุดหวานลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า brief ให้เพื่อนถ่ายรูปให้และอีกหนึ่งโพสต์ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Take that Pink งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮาหนักมากเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีแม่บีก็ยิ่งแซบขึ้นไม่น้อยลงบอกเลยว่าสาวๆรุ่นใหม่ต้องหลีกทางให้แม่เดินก่อนเพราะแม่แซบเวอร์พร้อมกลับมาทวงบัลลังก์แล้วจ้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews